จัดชุดครับ อันนี้เป็นชุด130นะครับ เป็น 4HG นะครับ ส่งไปที่ลาว อันนี้เก็บปลายทางได้นะครับ แต่ว่าเก็บปลายทางเฉพาะในไทยนะครับ แล้วก็ มี ทางปลายทางนะครับจัดส่งต่อไปที่ลาว นะครับ ชุดนี้ใส่ 4HG นะครับ เป็นเทอร์โบ hx35 ของใหม่นะ ตัวนี้นะครับ hx35 ของใหม่ โครงหลังเบอร์ 4 นะครับ ตัวนี้โครงหลังเป็นรุ่น 3 แล้วนะ ตอนนี้โครงหลังเป็นรุ่น 3 ทั้งหมดแล้วนะครับ กึ่งฟิตฟิตไปให้เลย นะครับ มีเกจแยก 15 ปอนด์ มีเขาควายนะครับ เขาควาย 130 นะครับ งานของวลบนะครับ มีท่อปู้ไปให้ มีอินเตอร์ 2.5 นะครับ กว้าง 22 หนา 2.5 นิ้วนะครับ ก็ ชุดนี้ถือว่าเป็นชุดใหญ่นะ ชุดใหญ่นะครับ ครบชุดครับ อินเตอร์เกจแยกระบบน้ำมันนะครับ ขึ้นลง นะ มีท่อปู้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีเขาควายนะครับ มีอินเตอร์ชุดใหญ่เลยนะครับ ชุดนี้ก็เก็บปลายทางได้ครับ อยู่ประมาณ 20,000 ต้นๆนะครับ 20,000 ต้นๆ อุปกรณ์หลักๆก็ครบเลยนะ สิ่งที่ต้องหาเพิ่มก็คือพวกท่อยางนะครับ ในการเดินท่อต่างๆนะ ท่อ ID นะครับ ท่อยางท่อ ID ที่ต้องสร้าง แล้วก็ท่อยางจุดเชื่อมต่างๆของท่อ ID นะครับ ที่ต้องหาเพิ่ม แล้วก็ท่อไอเสียที่จะต้องตัดต่อนะ ผมก็จะมีตัวหน้าแปลนกับประเกนตัวนี้ไปให้นะครับ แล้วก็มีท่อปูตัวนี้ไปให้ ก็ไปเชื่อมติดกับท่อของเดิมได้เลยนะครับ สนใจก็สอบถามได้ครับ ทักมาใน Facebook ก็ได้นะ เพราะว่าบางทีโทรมาแล้วไม่ได้รับต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า ผมทำงานหลักด้วยเนาะ ก็ทักมาในเฟซก็ได้ครับ ทิ้งข้อความไว้แล้วเดี๋ยวผมสะดวกผมตอบกลับไปเนาะ Facebook ที่ไพศาล จันทร์เจริญนะครับ เป็นภาษาไทยเลยนะ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ